สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Sasa Channel เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อนี้หนูสิมาในสาระ <laughs> สาระในที่นี้ก็คือสาระเรื่องนวดพี่น้องเรื่องหมอนวด พื้นฐานที่เฮาต้องรู้พวกกล้ามเนื้ออยู่ข้างหลังเฮานี่ เอาเอาแบบเอาแบบหลักๆของมันเลยนี่ เอาแค่บ่กี่มัดนี่แล้วหนูสิเอาออกมาบอกให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใด ขั้นตอนแรกเลยเฮาต้องมารู้จักก่อนว่ากระดูกไขสันหลังของเฮานี่ มีจักข้อ อ่าเริ่มเข้าสาระนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิงงนะหนูสิบ่เข้าเลิกแต่ว่ามันต้องรู้จักกระดูกไขสันหลังก่อนพี่น้องมันจั่งสิสามารถเข้าไปถึงกล้ามเนื้อได้ กระดูกสันหลังของเฮามีทั้งหมด สามสิบสาม ข้อพี่น้องโอเคสามสิบสามข้อนี่มันสิแบ่งออกเป็นอ่าเอาหลักๆมันเลยนี่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนหลักๆโอเคกระดูกช่วงข้อพี่น้องช่วงข้อเฮานี่ช่วงข้อข้างหลังนี่นะ มีทั้งเบิด เจ็ดข้อ เจ็ดข้อก็คือเขาสิเอิ้นว่า clavicle clavicle มันสิเอิ้นว่า C มันสิใส่ตัวข้างหน้าเป็น C C หนึ่งฮอด C เจ็ด พี่น้อง C หนึ่ง C สอง เฮาบ่สามารถอ่าเฮาบ่สามารถจับได้เพราะมันอยู่ในมันอยู่ในกะโหลกเฮา C หนึ่ง กับ C สอง นะที่เฮาจับได้เป็นตัวนออยู่ข้างหลังนี่เป็นเป็นตุ่มอยู่ข้างหลังนี่คือลงมาเป็น C สาม แล้วพี่น้อง อ่า ข้ออ่าช่วงช่วงที่สองของ อ่ากระดูกไขสันหลังเขาเอิ้นว่า thoracic thoracic คือสิบสองข้อเป็นกระดูกซี่โครงที่มันต่อไปข้างหลังพี่น้อง มันสิเป็นต่อไปข้างหลัง อ่าอันนี้คือมีสิบสองข้อตัวย่อของมันคือ T เขาสิใส่คำว่า T ที่หนึ่งฮอด ที่สิบสองจั่งซี้นะ อ่าแล้วบัดนี้มันสิมาหาช่วงท้องเฮาเป็นกระดูกที่ อ่าเขาเอิ้นว่า lumbar lumbar นี่สิมีอยู่ห้าห้าข้อ ห้าข้อนะ lumbar มีห้าข้อเขาสิใส่คำเขาใส่ศัพท์คือ L L หนึ่งฮอด L ห้า เออเดี๋ยวมันสิเลิกเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยวมันสิเลิกเกินไปแต่ว่าหนูก็พยายามแบบบ่อยากเป็นวิชาการปานใดเด้พี่น้องแต่ว่ามันต้องรู้กับข้อกระดูกก่อนก่อนที่เราสิไปกล้ามเนื้อสาม สาม สามตัวนี้ที่หนูสิเว้ามื้อนี้นะอ่าแล้วบัดนี้นี่ช่วงอ่าข้างหลังต่อไปอีกเนาะข้างหลังต่อจาก lumbar ลงไปเขาเอิ้นว่า sacrum sacrum นี่มีทั้งเบิดอ่าห้าข้อ ค่ะบ่รวมกับอ่าเขาเอิ้นว่า coccyx ข้างล่างที่มันเป็นกระดูกอ่อนที่มันเป็นก้นกกกระดูกอ่อนเฮาที่มันเลิกบางคนมันสิกลายเป็นกระดูกแข็งไปแล้วเพราะฉะนั้นหนูก็สิบ่ไปโฟกัสหยังตรงนั้นมากโอเค คือรวมทั้งเบิดสามสิบสามข้อ alright <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิงงเดี๋ยวสิงงเออทีนี้มาเข้ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออันที่หนูอยากสิเว้าเลยก็คือ Trapezius Trapezius นั้นอ่าในรูปเลย โอเค Trapezius ตัวนี้สิเป็น shape บักใหญ่เลยคล้ายๆกับ diamond shape อ่าเป็น diamond shape ลงมา มันสิต่อจากกระดูกถ้าหนูอ่ากระดูก ซี เจ็ด มันสิลากยาวเลยเส้นเอ็นมันมันสิติดกับ ซี เจ็ดหม้องกระดูกสันสันหลังเฮาอยู่หม้องคอเฮานี่ มันสิเป็นแผ่นดึงลงไป มาหาฮอดไหปลาร้าข้างหน้าช่วงนี้ครึ่งหนึ่งไหปลาร้าข้างหน้าตรงนี้ นี่มันสิดึงสิจองไปเบิดเลยตรงนี้ มันสิเริ่มจากกระดูก clavicle เนาะ ซี เจ็ด ลงไปฮอดที่ สิบสอง ไล่ลงไปเลย thoracic ไล่ลงไปฮอดกระดูกซี่โครงข้างหลังจนจนสุด เพราะว่ามันใหญ่มาก กระดูกอ่ากล้ามเนื้อตัวนี้ อ่าเส้นเอ็นช่วงนี้สิติด ติดกันตรงกระดูกสันหลัง อืม วันนี้เวลาเฮาเป็นหยังคือเจ็บคือปวดแท้ส่วนมากแล้ว เขาสิ นวดผ่อนคลาย ตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้มันสิเป็น เขาเอิ้นว่า superficial คือมันสิมันหนูใส่ศัพท์ภาษาอังกฤษน่ะ เพราะว่ามันหนูก็อ่าเรียนมาแบบนี้พี่น้องหนูก็ขอโทษหลายๆเด้อสำหรับผู้ใดแบบ เอาง่ายๆว่าชั้นแรกเนาะเป็นผิวหนังเป็นเป็นกล้ามเนื้อชั้นแรก อืมมันมีทั้งเบิดห้าชั้นเด้พี่น้องกล้ามเนื้อน่ะแต่หนูสิเอาชั้นแรกมาเว้า เพราะว่าชั้นแรกนี่อ่าเฮาจับนวดนี่ มันสิเป็นอ่าชั้นที่เฮาสัมผัสชั้นแรกเลยเฮาสิรู้สึกได้ น้ำหนักของมือของคนเฮานี่ ถ้าเฮากดลงไปนี่อย่างแรงสุดนี่เฮาสิฮอดแค่ชั้นที่สามพี่น้อง เพราะว่าชั้นที่สี่ที่ห้านี่หนูจะฝังเข็มเท่านั้นจั่งสิฮอด เพราะว่ามันมันเลิกเกินไปเนาะหนูสิเว้าถึงแค่ชั้น ชั้นบนๆนะ สามตัวนี้ Trapezius ก็สิมีแค่ส่ำนี้ เป็นจั่งใดแหน่จ้ากับการเรียนของหนู <laughs> อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอจบแค่อ่าอันเดียวนี่ก็ก่อนก่อนเนาะกล้ามเนื้อชิ้นเดียวนี่ก่อน เพราะว่ามันสิยาวเกินไปพี่น้อง เพราะว่ามันหลายคักเด้กล้ามเนื้อในร่างกายเราหกร้อยกว่ามัดน่ะ เดี๋ยวหนูสิค่อยๆทยอยเอาออกมาถ้าเกิดว่ากระแสมันดีแล้วหนูสิเอาออกมาสอนเทื่อละอันเทื่อละอันนะหนูมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าแล้วว่าเรื่องสอน เดี๋ยวมื้อนี้เรียน Trapezius ไปก่อน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ